คุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณเป็นใครค่ะ และใน Facebook ค่ะ เขาก็มี target แบบแม่นยำเลยว่ากลุ่มลูกค้าที่ให้เราเลือก ซึ่งกลุ่ม Audience เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะระบุได้ว่าลูกค้าเนี่ยเพศอะไร อายุเท่าไหร่ อาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ สมมุติว่าเเราต้องการที่จะโฆษณา สินค้าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคุณแม่และเด็กนะ ก็ต้องการคุณแม่ที่ อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นะ แล้วก็มีลูกแล้วก็สามารถระบุได้ค่ะหรือว่าแล้วก็คุณแม่เนี่ย อาศัยอยู่ในกรุงเทพก็สามารถระบุได้จ้ะ กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่ม Custom Audience ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็มีโอกาสที่จะสนใจสินค้าและบริการของคุณ เพราะว่าเขาอะเข้ามาในเพจ Facebook ของคุณ หรือว่าเขาเนี่ยเเข้าไปในเว็บไซต์ของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะสนใจสินค้าของคุณมากกว่ากลุ่มแรกค่ะ ทีนี้กลุ่มนี้อาจจะมีน้อยกว่ากลุ่มแรกค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่ม Look Alike นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็คือขยายผลจากกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่ม Custom Audience เมื่อเราได้ลูกค้าที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าลูกค้าเนี่ยที่คล้ายคลึงกับลูกค้า ที่เราต้องการเนี่ยพฤติกรรมเขาเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าคุณเลือก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อาจมีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงค่ะ แต่ถ้าคุณเลือก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ เป้าหมายของคุณก็คือแบบอยากได้คนเยอะๆนะที่มีความคล้ายคลึงกันค่ะ